คนที่เกิดราศีลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ถือว่าจังหวะตอนนี้นะครับ คนที่เกิดราศีลัคนาราศีนี้ปุ๊บนะ จิตใจน่ะนะไปโฟกัสกับเรื่องอะไร เรื่องของการเงิน เรื่องเกี่ยวกับความรักนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ มีตัวลุมเราเยอะนะ ไอ้นู่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากได้นะครับผมนะ มีความฟุ้งนะ อยู่ในจิตใจอยู่นะฮะ ณ ขณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณนั้นนะ ปัดแอปนะต่างๆปุ๊บเนี่ย ที่เป็นเรื่องของออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะ ขายของปุ๊บเนี่ยนะครับ นะ โอ้โห ตรงนี้เนี่ย อารมณ์ความคิดเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็อื้อหือสวย ไอ้นี่ก็ดีนะฮะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลง มันมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นเรื่องดีไหม ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีนั้นถ้าพื้นชะตาเดิมของใครมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นนะเสียหายได้ ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับ แต่คราวนี้อาจารย์จะขยายความครับ คราวนี้เรื่องของการงานก่อนนะฮะ มองในเรื่องเกี่ยวกับงานของท่านครับ ดาวการงานของท่านเนี่ยมีมุมโดดเด่นไหม มีมุมโดดเด่นณขณะนี้ครับ เพราะว่าดาวจิตใจหรือดาวประจำตัวของท่านนั้นครับ คือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ไปอยู่ในเรือนที่เกื้อกูลกันณขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของนะฮะโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณนั้นต้องการที่จะริเริ่มเริ่มต้นนะครับทำอะไรใหม่ๆนะครับ สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จครับ ใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะฮะ ย้ายลงย้ายงานนะฮะ เริ่มต้นงานใหม่รอคอยข่าวคราวเรื่องของการงานใหม่ๆนะครับ จะได้ข่าวคราวที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะฮะ มันก็จะส่งผลต่ออะไร ส่งผลต่อในเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะฮะ ส่งผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะฮะ ที่โดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะฮะ มาจากอะไร หนึ่ง มาจากการทำมาหากินของคุณนะฮะ ด้วยความขยัน ด้วยความตั้งใจนะ มีโอกาสที่จะมีออปชั่นเสริมนะ เรื่องเงินนะ ช่องทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้ครับอีกช่องทางหนึ่งครับ อาจจะแปลว่าจังหวะตอนนี้มีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะฮะ เข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าโดดเด่นนะที่สุดในเรื่องของการเงิน แต่ใช้จ่ายล่ะ ใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน เพราะดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวพุธเนี่ยนะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ของที่เราอยากได้ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ซื้อไม่ได้ ช่วงนี้เริ่มมีตังค์และเริ่มที่จะกลับมาซื้อในช่วงไหน ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคครับผมนะฮะ ส่วนเรื่องของนะฮะ ความรักบ้างนะครับ จังหวะตอนนี้นะครับ เรื่องของความรักปุ๊บ